คือเรื่องแตงโมเนี่ย ผมจะไปเร็วๆจากคราวความตอนที่แล้วไล่เรียงมาก่อนนะครับเพราะวันนี้มีเวลา
ค่ะ
แล้วก็จะมาเปิดคลิปอะไรที่ผมสังเกตเห็น ไปดูภาพคลิปภาพนิ่งนี้ก่อนภาพนิ่งนี้นะครับ ผมได้มาจากเป็นคลิปวิดีโอและเห็นจุดที่เขาชี้ ว่าศพแตงโมอยู่ที่ไหน
อืม
ขอย้ำว่าเขาชี้ใกล้ๆกับ ประตูระบายน้ำแถวนี้ เพราะเขาเดินทางมาไม่ได้ใกล้จุดท่าพิบูล
อืม
ตอนนั้นผมสงสัยครั้งที่หนึ่งเพราะเป็นคลิปแรก
อืม
ว่าหรือมันจะไม่ถึงประตูระบายน้ำเอาเฉพาะพุ่มต้นไม้ที่เราเห็นแถวๆนี้หรือเปล่าเพราะเขาจอดขนานแถวๆนี้มันคงไม่ถึงประตูระบายน้ำมาครั้งที่สองทิ้งช่วงเวลาประมาณสักประมาณไม่เกินหนึ่งเดือนภาพถัดไปในประมาณเดือนมีนาคมนะครับคราวนี้
ค่ะ
ซี ดับเบิลยู ที วี เข้าไปสัมภาษณ์ คราวนี้ชี้จุดนี้เลย ตรงแนวเลยว่า ศพคุณแตงโมอยู่ที่ประตูระบายน้ำภาพถัดไปครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเสร็จเนี่ยโชคดีที่เราได้หน่วยกู้ภัยท่านหนึ่งถ่ายภาพนี้ถ่ายภาพนี้นะครับ และทำให้เห็นว่าจุดที่เขาพบและระยะที่เขาวิ่งห่างกันไม่ถึงหนึ่งนาทีเนี่ยมันใกล้กับท่าพิบูลมาก
อืม
และภาพที่เขาถ่ายภาพถัดไปครับ ก็คือภาพนี้ครับ ที่มันแชร์ในโซเชียลอยู่
ค่ะ
เราถึงเห็นใบไม้ติดข้างหลังคุณแตงโมนะครับแล้วก็จุดนี้แหละที่เป็นภาพที่เขาถ่ายจึงได้ตำแหน่ง จี พี เอส และเวลาด้วย
อืม
ทำให้เรารู้เลยว่า ระยะของเสี่ยสมพงษ์อยู่จุด จี พี เอส จุดนี้ในเวลา สิบสามนาฬิกาหกนาทีสามสิบวินาที
อืม
และเขาวิ่งตรงไปจากท่าพิบูลตรงไปถึงจุดนี้ สิบสามนาฬิกาเจ็ดนาทีสามสิบวินาทีรวมกันแล้วหนึ่งนาที
ค่ะ
ถึงพอดีแล้วได้ถ่ายภาพนี้ เวลาประมาณนี้ใกล้ใกล้ท่าพิบูลไม่ใช่ใกล้ประตูระบายน้ำเลย
อืม
และความหมายตรงนี้นี่แหละก็ทำให้เราได้ส่งได้นำภาพจากคราวที่แล้วนะครับภาพถัดไปครับว่า เรานำคลิปของ ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับชื่อโศกพระ นะครับและเราก็รันเวลาเขาซึ่งเป็นผมเห็นแล้ว เป็นภาพวิดีโอที่เห็นภาพ เรียกว่าเฉียงไปทางซ้ายมากที่สุดของท่าพิบูล
ค่ะ
ทำให้เราเห็นระยะทางว่าเรือด่วนส้มธงส้มเนี่ยวิ่งจากจุด A มาถึงจุด B ใช้เวลา ยี่สิบห้า วินาทีหนึ่งนะครับภาพถัดไป ส่วนเรือด่วนของเสี่ยสมพงษ์ด่วนจี นะครับโผล่หัวมาจุด A ไปยังจุด B ใช้เวลา แปด วินาที เราจึงได้รู้ว่าเรือคุณสมพงษ์เร็วกว่าเรือส้มเรือธงส้ม สามจุดหนึ่งสองห้า เท่าตัว
อืม
ภาพถัดไปครับ เมื่อเรารู้ว่าเรือด่วนเจ้าพระยาลำนี้ความยาว สามสิบ เมตรครับ ดังนั้น ภาพถัดไปเราก็ใช้สเกลไม้บรรทัดวัดตามภาพ พบว่าเรือด่วนเจ้าพระยาขออภัยเรือด่วนเจ้าพระยาธงส้มเรือลำนี้ความยาว ยี่สิบสาม ขีดนะครับแต่ความยาวถึงจุด B และ A A ถึง B เนี่ยแปดสิบแปด ขีดดังนั้นเมื่อความยาวเรือด่วนเจ้าพระยามีความยาว สามสิบ เมตรนะครับคำนวณได้ ยี่สิบสาม ขีดนะครับ หารด้วย ยี่สิบสาม ขีดและคูณ แปดสิบแปด เพื่อวัดระยะทางทั้งหมด นะครับ ใน แปดสิบแปด ขีดเท่ากับ ยี่สิบสาม ขีดยี่ขออภัยเอาใหม่ ในความยาว สามสิบ เมตรเท่ากับ ยี่สิบสาม ขีดเอางี้นะ
อืมอืม
ดังนั้น สามสิบ เมตรก็หาร ยี่สิบสาม และคูณ แปดสิบแปด ขีดเราก็เลยได้ระยะทางจากจุด A ไปจุด B เป็นทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ดแปด เมตร
ค่ะ
รู้ระยะทางทั้งหมดเมื่อรู้ระยะทางทั้งหมดและรู้เวลาเราจึงรู้ว่าช่วงเวลาหัวเรือด่วนเจ้าพระยา ใช้เวลา ยี่สิบห้า วินาทีดังนั้น หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ดแปด เมตรหารด้วย ยี่สิบห้า วินาทีจึงเท่ากับ สี่จุดเก้า สี่จุดห้าเก้าหนึ่งสอง เมตรต่อวินาทีหรือ สิบหกจุดห้าสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อันนี้คืออัตราเร็ว
อัตราความเร็ว
อืม
คิดแบบคณิตศาสตร์ป ห้า ป หก เอง
ม. หนึ่ง เลยสอบเข้าอย่างงี้เลยค่ะอาจารย์ใช่ค่ะอาจารย์
อย่างนี้เลยใช่ไหม อ่าวันหลังเอาไปโจทย์สอบเด็กม หนึ่งนะภาพถัดไปครับ ทีนี้ เราก็มาดูต่อว่าเมื่อเรารู้แล้วว่าความเร็วเรือเสี่ยสมพงษ์เร็วกว่าเรือส้ม สามจุดหนึ่งสองห้า เท่าตัวเราก็เลยรู้ความเร็วธงส้มแล้วว่าอยู่ที่ สิบหกจุดห้าสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งถือว่าวิ่งช้านะ
อืมอืม
วิ่งช้ามากเมื่อคูณความเร็ว สามจุดหนึ่งสองห้า เท่าตัวเราก็เลยได้คำตอบว่าเรือเสี่ยสมพงษ์วิ่งผ่านหน้าท่าพิบูลด้วยความเร็วประมาณ ห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือประมาณ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งหก นอต น้องๆบอล
อืม
ที่วิ่งไปรับคุณอ้น
ค่ะวิ่งเร็วมาก
ที่พอลิแทนอควอนั่นสามสิบห้า
อืม
นอต
อืม อืม
นี่น้องๆนะครับแล้วก็เร็วจริงๆเพราะว่าแซงพี่ดายศและแซงคนอื่นด้วย
ค่ะ
เร็วขนาดนี้เนี่ยเรียกหา เรียกหาศพแตงโมหรือมุ่งเป้าไปหาศพคุณแตงโมกันแน่
อืม
นี่เราโจทย์ตั้งคำถามนะครับ
ค่ะ
ภาพถัดไปครับ เมื่อเรารู้จุดนี้ชัดเจนแล้วเราก็รู้ว่าเรือธงส้ม ถึงตำแหน่งจุดพบศพเวลา สิบสามนาฬิกาสี่นาที ยี่สิบสอง วินาทีหมายถึงว่าด้วยความเร็วของเรือธงส้มข้างบนนะครับ
อืม
ด้วยความเร็วเท่านี้เขาจะถึงจุดพบศพในเวลา สิบสามนาฬิกาสี่นาทียี่สิบสอง วินาที แล้ววิ่งช้าระดับ สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาจะไม่เห็นได้ยังไง
ค่ะ อืมใช่
หนึ่งนะ
ๆ
แล้วเมื่อด้วยความเร็วเท่านี้ยังไม่นับจุดกลับตัวเรือสมคุณสมพงษ์ที่วิ่งด้วยความเร็วเท่านี้ก็น่าจะถึงจุดพบศพของคุณแตงโมในจุดนี้นะครับประมาณ สิบสามนาฬิกาห้านาทีสี่สิบแปด วินาที
คือห่างกันไม่ถึง สอง นาทีไม่
หนึ่งนาทียี่สิบหก วินาทีครับ
มันต้องเห็นนะอาจารย์
มานั่นน่ะสิ มันและที่สำคัญก็คือว่าเราไปเช็คเรือที่วิ่งในหนึ่งนาทียี่สิบหกวินาทีนั้นไม่มีเรือลำไหนวิ่งผ่านเลย
อืม
มีแค่เรือสองลำนี้เท่านั้นที่จะเห็นได้เพราะไม่มีเรือลำอื่นวิ่งเลย
อืม ค่ะ
และเป็นช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะเพราะเป็นเวลาพักเที่ยงของหน่วยกู้ภัยทั้งหมดที่พักอยู่ท่าพิบูล
กู้ภัย อืม
นะครับภาพถัดไปครับแต่จุดที่เราสนใจก็คือว่าเมื่อพบศพวิ่งเข้าไปเนี่ยตามความเร็วเนี่ยนะครับจากจุด B ไปถึงจุดพบศพเนี่ยนะครับ
อืม
เราพบว่าเขาใช้เวลากว่าคนจะเห็นเนี่ย สิบสามจุดศูนย์หกจุดสามศูนย์ คือเวลาตวัดเรือกลับผมใช้คำว่าตวัดเรือนะ
เหมือนดริฟต์นะอาจารย์
ดิฟแล้วหันหัวจากทิศเหนือซึ่งตอนแรกจากจุด B เนี่ยไปทางทิศเหนือนะครับ
อืม
หันหัวมาทางทิศใต้ผมรวมเวลาที่จุดพบศพกลับตัวและจับศพมีเวลาอีกสี่สิบสองวินาที
โอ้โฮ ก็ ก็เร็วมาก
เร็วมากต้องตวัดปั๊บ
เราจะทำได้ไหมเนี่ย ถ้าเราทำเราจะทำได้ไหมเนี่ย
และในสิบสองที่ผมจะเล่าให้ฟังก่อนผมจะเล่าให้ฟังก่อน
กลับ กลับปุ๊บต้องจับศพเลย
อ่าแล้วจับยังไงคุณมีเวลาสี่สิบสองวินาทีเมื่อผ่านศพแล้วคุณทำอะไรกับในช่วงเวลาอันนี้ผมตามคำนวณนะ
ค่ะ
หนึ่งเสี่ยสมพงษ์บอกว่าหนึ่งเขาดับเครื่อง
ต้องดับเครื่องก่อน
หนึ่งดับเครื่อง
อืม
แปลว่าทั้งเรือทั้งลำมีคนขับได้คนเดียวไม่มีคนขับแล้ว
ค่ะ
ไม่ใช้ใครตัวเองกลับแล้วเอามือตัวเองเอาตัวเองไปอยู่ที่ท้ายเรือและจับเสื้อคุณแตงโม
อืม
นี่คือในสี่สิบสองวินาทีนะครับ
ค่ะ
กลับเรือกลับเรือก่อนนะ
อืม
กลับเรือ
ดับเครื่อง
ดับเครื่อง
วิ่งไปที่ลา ท้ายเรือ
วิ่งไปที่ท้ายเรือจับศพคุณแตงโม
อื้อฮือ
แล้วให้คนหัวเรือทำสัญลักษณ์กากบาทไปที่ท่าพิบูลนะครับนี่มีเวลาแค่สี่สิบสองวินาที
อืม
ที่ทำแบบนี้ผมย้ำว่าไม่มีเรือลำอื่นผ่านในหนึ่งนาทีที่เรือส้มผ่านนอกจากเรือสองลำนี้เท่านั้น
ค่ะ
ภาพถัดไปครับทีนี้เราสังเกตนิดเดียวหน่วยกู้ภัยที่เขาถ่ายรูปมาเนี่ยผมไปเทียบกับคนที่เขาถ่ายรูปเสี่ยสมพงษ์ในจังหวะแรกที่เราเห็นภาพทางซ้ายมือเนี่ยกับโคลนในศีรษะบนศีรษะของศพคุณแตงโมเนี่ยมันหายไปเกินครึ่งในหนึ่งนาทีนะคุณเก๋
อืมๆ
ที่เขามาเจอเนี่ยผมเสียผมเทียบสองภาพก็เลยรู้ว่าอ๋อใครที่คิดว่าศพต้องลอยขึ้นมาไม่เกินสิบห้านาที
อืม
อาจจะต้องคิดใหม่
อืม
เพราะหนึ่งนาทีโคลนที่ศีรษะ
หายหมด
หายเกือบหมดแม้จะยังมีอยู่นะแต่ไม่หนาเท่าแบบเป็นสีขนาดนี้
มัน ก็แสดงว่าโคลนมันก็ไม่ได้จับแน่นขนาดนั้น
ใช่
มันโดนน้ำปุ๊บมันก็ไปเลย
และอะไรถึงเป็นอย่างนั้นอันนี้น่าคิดมากนะครับและที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าไม่จับศพล่ะ คุณเก๋
นั่นสิคะอาจารย์ วันนั้นจะถามเหมือนกันว่า ว่าถ้าสมมติว่า ถ้าไม่มีคนจับเนี่ย น้องยังลอยไหม
จะนี่คำถามคำถามนี้สำคัญตรงไหนรู้ไหมเพราะตรงที่ว่าน้องแตงโมไม่ได้กางแขนกางขา
อืม
และเราไม่ได้เห็นลักษณะของการอืดทั่วตัว
ค่ะ
แบบคนตกน้ำปกติ
อืม
ที่คุณไทยเคยพูดหรือว่าคุณเสียอะไรนะอีกอีกท่านคุณชัด
อืม
คุณชัดตลาดไทยใช่ไหมเท่าที่เคยเห็นประสบพบเจอเนี่ยหนึ่งกลิ่นไม่มี
ค่ะ อืม
สองคุณไทยบอกขายังใสไม่มีรอยอะไรเลย และ
เขาบอกพุงยุบใช่ไหมอาจารย์พุง
พุงก็ไม่ได้มีพุงด้วยที่จะอืดท้องไม่ได้ป่อง
พุงไม่ป่องอืม
นะครับแต่หน้าคล้ำ ก็เลยเกิดข้อสงสัยว่า ถ้าไม่จับเนี่ย มันจะมุดเข้าไปใต้ท้องเรืออย่างที่เสี่ยสมพงษ์พูดหรือเปล่าในเมื่อในเมื่อเขาดับเครื่องอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันไม่มีใครขับเรือแล้วตัวเองต้องมานั่งจับ
ค่ะ
และในขณะเดียวกัน ก็ต้องกลับมาคิดอีกนิดหนึ่งด้วยว่า ผมดูภาพทางขวามือ ขาของน้องแตงโมอยู่ใต้น้ำครับ
อืม
ไม่ได้ลอยขึ้นมาทั้งตัวแบบนั้น
ค่ะ
มันก็ยิ่งทำให้ผมเกิดข้อสงสัยมากขึ้นไปอีกในหนึ่งนาทีนั้น
อืม
อ่ะภาพถัดไปครับ ทีนี้เราก็เลยต้องมาดูกันนิดหนึ่งเอาล่ะหลังจากจบคลิปนี้ท่านผู้ชมเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ เมื่อเห็นแล้ว เมื่อเห็นแล้วเราจะมาดู YouTube เต็มๆมีเวลาวันนี้มีเวลา
อืม
ว่าจับเวลาครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะจดขึ้น iPhone ผมเนี่ยให้จับเวลาตามท่านผู้ชมไปด้วยเพื่อให้ดูว่าเวลาผมนับเนี่ยมันนับกี่นาทีนะครับ
ค่ะ
ผมจะเริ่มปล่อยคลิปแรกก่อน คลิปและคลิปนี้มาจาก YouTube ของโศกพระเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์สองห้าหกหกเป็นคนที่อยู่ด้านซ้ายมือของท่าพิบูลไกลที่สุดก็เลยได้เห็นมุมของระยะนี้มากที่สุด ท่านผู้ชมดูว่าคำว่าสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ทำไมเรือธงส้มควรจะเห็นศพคุณแตงโมถ้าศพคุณแตงโมลอยขึ้นมาในสิบห้านาทีจริงเนี่ย เขาแล่นขนาดไหนไปดูคลิปแรกกันครับเชิญครับ คลิปที่หนึ่งเนี่ยเห็นได้ว่าเรือส้มเนี่ยก็วิ่งมาแบบนี้ครับ
อืม เหมือนวิ่งช้า
ดูนะความยาวนะ
อืม
ความยาวของเรือนะครับนี่ คือเรือโดยสารโดยแท้ครับ แล้วถ้าสมมติว่ามีศพลอยอยู่ข้างหน้าจริงๆเขาควรจะเห็นหรือไม่เห็นนะครับตรงนี้ใช้เวลายี่สิบห้าวินาทีเนี่ยถึงจุดหัวเรือตรงนี้พอดียี่สิบห้าวินาที หลังจากนั้นก็ไปต่อนะครับทีนี้ ด้วยความเร็วเท่านี้ผมจะเล่าให้ฟังเลย เอาเวลาจริง นะครับ ณเวลาจริงเนี่ยนะครับเทียบกับเวลาจริงเนี่ยคือเวลานี้นะครับ ถึงท่าพิบูลเวลา สิบสามนาฬิกาสามนาทีสามสิบวินาที ด้วยความเร็วเรือ สิบหก กิโลเมตร สิบหกจุดห้าสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะต้องถึงจุดพบศพอีก ห้าสิบสอง วินาทีคือเวลา สิบสามนาฬิกาสี่นาทียี่สิบสอง วินาทีแต่ไม่พบศพ
อืม
นี่หนึ่งประเด็นนะครับ
ค่ะ
คลิปที่สอง คลิปนี้ความยาวยาวหน่อยเพราะว่าผมจะจับเวลาตามไปด้วยเพราะว่าจะได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าขณะที่เกิดเหตุพร้อมนะครับคลิปที่สอง หนึ่ง สอง สามไปครับ คลิปที่สองเนี่ยผมรันเวลาในโทรศัพท์มือถือผมนะครับ เขาใช้เวลาแปดวินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดถึงเป๊ะนะครับสมพงษ์วิ่งผ่านหน้าท่าพิบูลเวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีสามสิบวินาทีนะครับด้วยความเร็วจากจุด A ถึงจุด B รวมแปดวินาทีเร็วกว่าเรือสามเรือสมพงษ์สามเท่าตัวหรือประมาณห้าสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือประมาณยี่สิบเก้าน็อตด้วยความเร็วของเรือเสี่ยสมพงษ์ลำนี้แหละครับ อ้าวนี่ไม่ไปต่อเลยครับผมนึกว่ายาวเหยียดจนจบเลย ไม่ใช่แค่นี้นะครับ เอาใหม่เอาใหม่ไม่งั้นผมจับเวลาเล่าไม่ได้เอาใหม่เลยครับเอาใหม่เลยนะ ทีมงานครับเอาใหม่ครับผมจะจับเวลาพร้อมๆกันแล้วไปยาวเลยนะครับจนจบคลิปนะครับเพราะผมเปิดคลิปยาวหนึ่งสอง
อา เดี๋ยวให้เขา ให้เขาตั้งคลิปแป๊บหนึ่งค่ะ
อ่ะเพราะว่าผมต้องการเปิดคลิปยาวจนถึงเวลาพบศพ
ใช่
ต้องการให้ถึงจุดนั้นผมจะเล่าให้ฟังว่าด้วยความเร็วเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าเขาผ่านท่าพิบูลไป เขาจะพบหลังจากแปดวินาทีที่ผ่านจากจุด A ถึงจุด B
อืม
เขาจะใช้เวลาอีกแค่สิบวินาทีเท่านั้นนะครับ
อืม
ก็คือหลังผ่านจุด B ไปก็คือเวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีสี่สิบแปดวินาที หลังจากนั้นใช้เวลากลับเรือท่านทีมงานพร้อมพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมคะ อา พร้อมค่ะ
อ่าเตรียมตัวนะผมจะกดเวลาไปด้วย หนึ่ง สอง สามไปพร้อมกันครับ ทีมงานครับไปเลย เรือยังไม่มานะครับ สงสัยจะเปิดผิดเวลาหรือเปล่าครับ อ่ะ ยังไม่มาเลยนะครับทางทีมงานหาคลิปไม่เจอนะครับ ผิดเวลานะครับพักไปก่อนครับหาให้เจอก่อนแล้วค่อยมาเปิดอีกครั้งหนึ่งผมเล่าให้ฟังก่อนนะครับ
อาๆค่ะ
ด้วยความเร็วที่ถึงจุดพบศพเนี่ยคือเรารู้แล้วว่าเรือเสี่ยสมพงษ์จาก A ไป B แปดวินาที
อืม
จากนั้นอีกสิบวินาทีถึงจุดพบศพ
อืม
สิบวินาทีเราจะต้องนับไปพร้อมกันจนจบครับเพราะผมจะอธิบายจนจบว่ามันสำคัญยังไง จากนั้นเขาจะพลิก จบครบ ตวัด หลังจากเจอนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือพบภาพอีกทีหนึ่ง กล้องไปแพนปั๊บเนี่ย พบศพคุณแตงโมอยู่ท้ายเรือตอนแรกก็ไม่แน่ใจนะคนก็ฮือฮาฮือฮาอยู่ในที่หน้าท่าพิบูล
อืม อืม
จนกระทั่ง คนเริ่มเห็นหน่วยกู้ภัยถึงได้เคลื่อนตัวออกไปแล้วก็ไปพบ ตอนเจอเนี่ยหลังจากจุดพบ จุดตวัด สิบสามนาฬิกาหกนาที หลังจากนั้นหกนาทีสามสิบวินาที
ค่ะ
หน่วยกู้ภัยใช้เวลาไม่เกินหนึ่งนาทีเช่นเดียวกัน
อืม
เป็น สิบสามนาฬิกาเจ็ดนาทีสามสิบวินาที ทีมงานพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วไปอีกทีหนึ่งเลยครับเชิญเลยครับ ไปเลยนะครับนี่ใช้เวลาแปดวินาทีครับหนึ่งอ่า แปดจากนั้นไผ่สิบครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบถึงแล้วนะครับหลังจากนั้นจะเริ่มอีกใช้อีกสี่สิบสองวินาทีครับ สามตรงนี้ครับ กล้องทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครสังเกตเลยพักเที่ยง
อืมอืม
จากนั้นเริ่มมีการขยับ
อืม
นี่แหละครับเมื่อกี้ถึงแล้วนะครับ
อืม
แต่ถึงจุดนั้นเนี่ยไม่มีใครเห็นเลย
อืม
และสุดท้ายก็ทำให้คนเริ่มขยับไม่แน่ใจตรงที่ไม่แน่ใจนี่แหละครับสั้นมากนะครับ ใช้เวลาประมาณสามสิบวินาทีด้วยซ้ำไปแสดงว่าช่วงตวัดเนี่ยอาจจะเร็วกว่านั้น
ค่ะค่ะ อืม
แล้วก็คนเริ่มเห็นเริ่มขยับ
นี่ ๆ ๆ คนเริ่ม เอ่อ ลุกขึ้นยืนว่าใช่จริงหรือเปล่าเพราะมันใกล้มาก
เริ่มไม่แน่ใจ ใช่หรือเปล่า หลังจากนั้นมาอีกทีก็คือหันหัวมาทางทิศใต้
นี่ไงอาจารย์
พอหันหัวมาทางทิศใต้ไม่นานนะครับ
เออ
เพราะว่า หน่วยกู้ภัยเนี่ย
เพิ่งลงเรือเนี่ย
เพิ่งลงเรือและมีลำทางขวาลงไปก่อนแล้วและคนนี้แหละที่เป็นคนถ่ายรูปและส่งมาให้ผม
อืม อ๋อ
ก็คือคนทางขวาอีกลำหนึ่งลำนี้ยังช้ากว่านะครับ
ค่ะ
ลำทางขวาไปก่อนครับ
เออ
อ่ะไปดูนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ตรงไปไปก่อนเลยหนึ่งในนั้นนี่แหละที่ถ่ายรูปแล้วไม่ลบ
นี่ ค่ะ
และมีวิดีโอคลิปด้วยครับ เขาก็เลยตรงไป ในอีกใช้เวลาอีกหนึ่งนาที
อืม
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ไปถึงประตูระบายน้ำนู่นเลยมันไม่ใช่เลย
ใกล้นิดเดียว
มันใกล้มาก ทีนี้พอใกล้มากเนี่ยมันเหลือเรื่องเดียวเองเขาเห็นสภาพนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ไปถึงจุดนี้ภายในหนึ่งนาที ก็เหลือเหลือเหลืออีกเรื่องเดียวว่าตกลงเสี่ยสมพงษ์ เห็นศพและคนอื่นเห็นไหม
อืม
เอาล่ะ ความจริงในเรื่องนี้ท่านผู้ชมกลับมาที่หน้ากล้องก่อน
ค่ะ
เพราะจากคลิปนี้เปิดคู่เลยก็ได้ครับ มันมีคลิปข่าวของคนคนหนึ่งนะครับก็คือคลิปข่าวของอมรินทร์ทีวีเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองห้าหกห้าหลังจากเกิดเหตุมากุมภามีนาเมษาพฤษภาสามเดือน เขาไปสัมภาษณ์อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิกตัญญู ชื่อคุณธวัชชัย ชูรัตน์นะครับซึ่งระบุว่าตอนนั้นเขาระบุว่าขณะอยู่ที่วัดเขมาเห็นเสี่ยสมพงษ์วิ่งเข้ามาในจุดที่สงสัยที่ศพลอยมา
อืม อืม
แต่ดังนั้นเสี่ยสมพงษ์จึงไม่ได้ไปหย่อน เขาคิดอย่างนั้นนะครับ
อืม
อันนั้นเป็นความเห็นที่เราควรจะดูคลิปนี้ไปพร้อมกันครับเชิญครับ
ผมก็จะไปดำหาโดรนของนักข่าวช่องหนึ่ง ใช่ครับเขาทำตกอยู่ช่วงบริเวณตรงข้ามวัดเขมานะครับเราก็นำทีมประดาน้ำเนี่ยไปงมหาโดรนช่วยทีมของพวกผมได้มองก็คือเราก็ไม่ฟันธงว่าเป็นศพผู้เสียชีวิต แต่ที่เราเห็นก็คือมันจะมีทั้งปลาทั้งอะไรลอยผ่านของเราไปครับซึ่งเราไม่แต่พอเรามองไปเนี่ย เราก็ยังแซวกันว่าถ้าเป็นศพจริงก็เดี๋ยวข้างหน้าก็น่าจะเจอ
จนกระทั่งตอนนั้นคือพอมารู้ทีหลังว่ามีการรับแจ้งก็คือตอนนั้นคือเสี่ยเขามาถึงแล้วใช่ไหมเรือลำที่ที่ว่า มีการเจอศพคนแรก
ในสายตาที่มองระยะห่างจากผมหนึ่งกิโลเนี่ยผมสามารถมองเห็น ในน่านน้ำที่ว่าเรือจะวิ่งมาหาเราหรือจะวิ่งสวนไป ซึ่งเราเห็นอยู่แล้วว่าเรือมุ่งหน้ามาหาเราทางวัดเขมานะครับและอยู่ดีก็จอดอยู่
คุณผู้ชมคะประเด็นเมื่อสักครู่นี้ที่พี่ธวัชชัยบอกเรื่องของเอ่อเห็นศพก่อนอันนี้คือในข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าวันนั้นทางด้านของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยได้รับแจ้งเดี๋ยวเอาภาพของเสี่ยสมพงษ์ขึ้นมาคู่กันตอนที่เสี่ยสมพงษ์ลงไปหาในน้ำตอนนั้นเนี่ยมันมีการทำงานของนักข่าวด้วยแล้วปรากฏว่ากู้ภัยบอกว่าได้รับแจ้งว่านักข่าวช่องนึงทำโดรนตกน้ำเขาก็มีการไปล่องเรือหาหมายถึงพี่กู้ภัยนะคะล่องเรือหาไอ้โดรนของนักข่าวที่ตกน้ำแล้วปรากฏว่าเขามองไปเนี่ยในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเขาเห็นว่ามันมีอะไรลอยขึ้นมาก่อนที่จะรู้ว่านั่นคือศพน้องแตงโมแต่เขาไม่ได้สนใจเพราะเขาคิดว่ามันเป็นพวกอะไรต่างๆที่มันลอยขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเรือเสี่ยสมพงษ์เนี่ยยังไม่ได้เข้าไปจุดที่เจอศพน้องเลยจนกระทั่งเขาก็ขับเรือวนอยู่ตรงนี้นะคะหมายถึงกู้ภัยนะแล้วเรือเสี่ยสมพงษ์ถึงเข้าไปใกล้จุดที่เจอศพน้องแล้วก็มีการประสานว่าเฮ้ยเหมือนกับเจอศพแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้กู้ภัยพี่ธวัชชัยยืนยันว่าเสี่ยสมพงษ์ไม่ได้เป็นคนเอาศพไปหย่อนเอาไว้ตรงนั้น
เอาละครับนี่คือคลิปอมรินทร์เมื่อประมาณสามปีที่แล้วแต่มันมีภาพนิ่งอยู่ภาพหนึ่งที่ว่อนอยู่ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ
ค่ะ
ก็คือภาพ เหมือนเป็นภาพเรือเสี่ยสมพงษ์อะนะครับและมีบางสิ่งบางอย่างลอยอยู่ที่หน้าหัวเรือ
อืม
ตำแหน่งเนี้ยผมก็ ขึ้นภาพเลยครับตำแหน่งเนี้ยผมไม่ยังไม่ยืนยันนะครับว่า มันคือภาพจากโทรศัพท์จากใคร
อืม
แต่ทราบว่ามีคนอ้างอิง ดับเบิลยู ซี ที วี แต่ผมไปดูคลิปแล้วไม่มี
ค่ะ
นะครับแต่เอาเป็นว่ามีคนบอกว่าอาจจะเป็นภาพนี้หรือไม่
อืม
นะครับ หันหัวไปทางไหนท่านผู้ชมไปแกะเอาแต่ว่า ระยะที่เราพูดถึงอยู่ในขณะนี้ เมื่อสักครู่เนี่ยจะเห็นได้ว่าคำสัมภาษณ์ของคุณธวัชชัย เป็นการให้สัมภาษณ์จากมุมมองที่มองจากที่ไหนครับวัดเขมา
ค่ะ
ซึ่งไกลนะครับ
อืม
เทียบกับตำแหน่งที่เสี่ยสมพงษ์เจอพบศพ
เจอ เจอศพ อืม
และการเห็นไกลก็ไม่แน่ว่าสิ่งที่ลอยนั้นจะเป็นอะไร
จะใช่หรือเปล่า เพราะเขาไม่กล้าฟันด้วยนะ
เพราะเขาก็ไม่กล้าฟัน
เออ
ว่าจะเป็นปลาเป็นเตียง
เออ
ผมถามคนที่ไปเจอคนแรกเขาบอกว่าก็มีเหมือนกันครับมีอยู่ครั้งหนึ่งตรงนั้นขาวๆเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจชี้ไปแต่ผมเคยผ่านขามาพบว่าเป็นเตียงยังมีเลย
เตียงก็มี
เตียงมี มันไม่แน่แต่ทีนี้อย่างนี้ครับ
เออ
ถ้าเราจะฟังใครสักคน ก็น่าจะฟังในวันเกิดเหตุเลย
อืม ๆ
ที่ไม่มีใครเตรียมอะไรกันมาก่อนเลยด้วยความตกใจด้วยความตื่นเต้น
ค่ะ
และควรจะเป็นคนอยู่ใกล้ท่าพิบูล
อืม
เขาอาจจะไม่ได้เห็นภาพนั้นโดยตรง แต่เขาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเห็นก็เลยกลับภาพมาและเขาก็พูดบางอย่าง
อืม
คลิปนี้เป็นคลิป YouTube ของคนที่ใช้ชื่อว่าหมูแฮม โพสต์เอาไว้ น่าจะมีการลบแล้วไปลบแล้วก็มากู้ได้แล้วก็มาโพสต์อีกครั้งวันที่ห้ามกราคมหกหกคือเกือบอีกหนึ่งปีข้างหน้า
ค่ะ
และมีคนเสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดว่าเรือเสี่ยสมพงษ์เขาดริฟต์ซึ่งภาษานักแข่งเนี่ย
เออ เขา
เขาจะพูดถึงตวัดอะนะ
เอ่อกลับแบบ ร้อยแปดสิบ องศา อา สามร้อยหกสิบ
และเขาก็กลัวคนไม่เข้าใจกระมังเขาก็เลยให้สัมภาษณ์ว่ากลับเรือรุนแรงกลางน้ำ
เออ อืม
และอันนี้สำคัญ และมีวัตถุบางอย่างติดท้ายเรือหลังจากกลับเรือครับ
อื้อฮือ
ลองฟังดูไหมเชิญครับ
โอ๊ย เขาดิฟเขาดิฟเมื่อกี้เขาดิฟเขาดิฟกลางแม่น้ำอ่ะ ผู้ชมคะเจ้าหน้าที่กำลังเข้าไปพิสูจน์ทราบนะคะว่าคือสปีดโบ๊ทลำลำในภาพนะคะเมื่อสักครู่เดี๋ยววิ่งเข้ามา แล้วก็มีการกลับเรือแบบรุนแรงกลางแม่น้ำ อันนี้ก็แล้วมีวัตถุบางอย่างติดท้ายเรือหลังจากกลับเรือ ตอนนี้เรียกเจ้าหน้าที่เข้าไปพิสูจน์ทราบอยู่นะคะ
อื้อฮือ
จากยูทูบเบอร์ในใช้ชื่อว่าหมูแฮมทีวีแต่ว่านั่นก็เป็นยูทูบเบอร์ยังไงก็มีคุณค่าเหมือนกับสื่อคนหนึ่ง
ค่ะ แต่ภาพชัดมากเลยอาจารย์
ภาพชัดมากแต่ทีนี้มีนักข่าวอีกท่านหนึ่งซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุวันเดียวกันเวลาเดียวกันเลย
อืม อืม
และเขาอาจจะเห็นสิ่งเดียวกัน
ค่ะ
แต่ครั้งนี้มีน้ำหนักเหมือนกันเพราะว่าเป็นนักข่าวไทย
ค่ะ
พี บี เอส อยู่ที่ท่าพิบูล
อืม
ชื่อคุณกิติพรบุญอุ้มเป็นนักข่าวไทย พี บี เอส บอกว่าเห็นกับตา ว่าเรือเสี่ยสมพงษ์กลับเรือกลางแม่น้ำจึงพบร่างคุณแตงโม ติดอยู่ที่ท้ายเรือ
อืม
ไปลองฟังดูนะครับเชิญครับ
พาคุณผู้ชมและคุณจินนายย้อนไปดูคลิปนาทีเกิดเหตุ สิบสามนาฬิกาห้านาทีค่ะ คลิปวิดีโอชุดนี้ดิฉันบันทึกเอาไว้ได้ พอดิบพอดีค่ะ เนื่องจากว่าเรือสปีดโบ๊ทลำนี้นะคะวิ่งเข้ามากลางแม่น้ำเจ้าพระยา ใกล้ๆกับฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร แล้วกลับเรือกระทันหันกลางแม่น้ำระหว่างที่ดิฉันบันทึกเอาไว้ได้กลายเป็นว่าคนขับเรือเนี่ยพบว่ามีวัตถุบางอย่างติดอยู่ท้ายเรือ ลงไปจับหยิบยกขึ้นมากลายเป็นร่างมนุษย์ เรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปตรวจพิสูจน์เจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะเคลื่อนเรือเคลื่อนเจ็ตสกีเข้าไปยืนยันว่าเป็นร่างมนุษย์แล้วก็ลากกันเข้ามาที่ฝั่งนะคะ เข้ามาที่ฝั่งก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรค่ะ รอเจ้าหน้าที่ตำรวจมารอแพทย์มา แล้วก็ยกร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมา ที่สุดแล้วกระบวนการนั้นค่ะคุณชินนายคะใช้เวลาไม่ถึง สิบห้า นาที เพราะว่ามีคนที่เข้ามาเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นี่เป็นจำนวนมากเหลือเกิน เจ้าหน้าที่ไม่ได้ตรวจพิสูจน์ทราบเบื้องต้นที่นี่เลยนะคะ ยกผู้เสียชีวิตขึ้นมาแล้วห่อร่างกายด้วยผ้าขาวยกออกไปจากจุดเกิดเหตุต่อจากนี้ค่ะต้องรอยืนยันค่ะว่าผู้เสียชีวิตที่นำร่างขึ้นมาเมื่อสักครู่เป็นนางสาวนิดาหรือคุณแตงโมหรือไม่ต้องรอผลจากแพทย์ที่จะเป็นผู้ยืนยันอย่างเป็นทางการค่ะ
นี่ค่ะ
นั่นขนาดยังไม่รู้เลยว่าคุณใช่คุณแตงโมหรือเปล่าแต่เขาพูดอย่างนี้
อืม
ก็เลยมีคนสงสัยว่าในหนึ่งนาที กับอีกยี่สิบกว่าวินาทีเนี่ย
อืม
ที่ช่วงเรือส้มผ่านไปแล้วไม่มีใครเห็น
ค่ะ
แล้วก็คุณเรือเสือสมพงษ์มุ่งไปเห็นอยู่ลำเดียว มันเกิดอะไรขึ้นไม่มีเรือลำอื่นวิ่งด้วยนะครับ
เออ
ถ้าจะบอกว่าถ้าจะบอกว่าสมมุตินะครับจะไปกล่าวหาว่าคุณเสี่ยสมพงษ์เนี่ยลากศพมา
เออ
โคลนจะอยู่บนหัวได้ยังไง
อืม
หนึ่งนะเพราะมันต้องผ่านน้ำใช่ไหม
อะฮะ ค่ะ
ยกเว้นต้องไม่โดนน้ำใช่ไหม
เออ ใช่
เช่นมีการห่อใช่ไหม
ใช่
เออหรือถูกปล่อยมาจากที่ไหนใต้น้ำเหรอมันก็ยากใช่ไหมครับที่จะลอยขึ้นมาโดยที่มีโคลนติดหัวเพราะว่าพื้นที่นั้นลึกสิบเจ็ดเมตรไง
ค่ะ เออ แล้ว ด ข้างใต้ไม่ ไม่มีโคลนแบบนั้นด้วย
ไม่ใช่โคลนแบบนั้นด้วยยิ่งดูแปลกใหญ่คนก็เลยทำให้ต้องมาสนใจลักษณะที่เสี่ยสมพงษ์แต่เสี่ยสมพงษ์เขาเป็นคนพาทัวร์เรือเขาเองนะ
อืม
ในภาพวิดีโอคลิปนี้ครับเชิญครับห้องลับครับ
โอ้โห เออ ไม่รู้นะเนี่ยเออจะไปรู้ได้ไงเพิ่งมาครั้งแรก เพิ่งมาครั้งแรก โอ้ มีห้องลับอ๋อนี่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 นอนได้ มีเก็บตรงนี้ได้ อ๋อ ไม่น่าเชื่อนะครับ เขาจะดีไซน์ให้แบบครบถ้วน
อ่ะ
อืม
ท่านผู้ชมอาจจะงงนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมข้างหน้าตอนแรกผมก็งงนะว่าทำไมข้างหน้ามันเหมือนมีช่องทางซ้ายมืออยู่
เหมือนออกได้
เหมือนออกได้
ได้ไหมคะ?
ไม่ได้ครับผมมาดูภาพนิ่งให้หน่อยครับนิ่งนิดนึงครับอ่ะผมเพิ่งมาค้นพบเมื่อไม่กี่วันมานี้เองว่าที่จริงมันเป็นกระจกเต็มผืนเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเราถึงเห็นหมอนมีสองใบประกบคู่กันในเงากระจกกับนอกเงากระจก
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
เสื้อสีส้มที่เราเห็นอยู่ข้างหลังหมอนข้างในก็คือสะท้อนจากข้างหน้า
อ๋อ เป็นกระจกอืม
และกระจกที่ประตูด้านซ้ายที่จริงไม่ใช่ประตูนะครับมันเป็นเงาสะท้อนของประตูที่เขาช่างกล้อง ดับเบิลยูซีทีวีลงไปถ่ายถึงมีกล้องอยู่ตรงนั้น
เขาถ่ายเข้าไป อืม
ดังนั้นมันออกจากข้างหน้าไม่ได้ครับ
ออกไม่ได้ ต้องออกได้แต่ข้าง ข้างท้ายเหรอคะอาจารย์?
ถ้าสมมุติจะมีนะ
เออ
ก็ต้องออกจากข้างหลังและมีเวลา สี่สิบสอง วินาทีทำได้ไหม
อุ๊ย ไม่รู้สิอาจารย์เออ
อันนี้ชวนคิด ทำได้ไหมแล้วมันจะต้องยากขนาดไหนผ่านยังไงนะครับอ่ะเมื่อเราเข้าใจแล้วขอเวลาอีกนิดนึงไหนๆก็วันสงกรานต์แล้วไม่มีใครจัดต่อจากเราอยู่แล้ว
ค่ะ <chuckles>
นะครับ
ค่ะ
เรื่องเชือกจึงเป็นประเด็นที่โยงกันมากับห้อง
เออ
ภาพนี้ครับว่าเสี่ยสมพงษ์มีภาพนี้เรารู้มีโคลนเต็มหัวและเราก็สงสัยน้องที่เป็นหน่วยกู้ภัยบอกว่าอาจารย์มันเป็นเงาน้ำหรือเปล่ามันอาจจะไม่ใช่เชือกก็ได้ผมขอรับความเห็นที่แตกต่างเหล่านี้บันทึกเอาไว้
เออ เออ ค่ะ
ให้ไปหาความจริง
แต่อันนี้มันเป็นภาพการ์ตูนนะ มันยังไม่ค่อยชัดนะ
จริงๆภาพที่เราวงเนี่ยเราเอาการ์ตูนออกเอาภาพจริงใส่เข้าไป
อ๋อ เหรอคะอ๋อ
ครับ หนึ่งนะ
เออ
ซูมใกล้ๆครับอีกภาพหนึ่งอย่างเงี้ย
เออ เออ
เงาน้ำ
มันเหมือนมีอะไรอยู่ใต้น้ำนะ
หรือเชือกที่อยู่ใต้น้ำหรือไม่ ช่วยกันแสดงความเห็นมา
เออ
แต่อีกภาพหนึ่งบังเอิญมันมีภาพมุมอื่นด้วย ภาพถัดไปภาพนี้ครับเอ้าคนบอกเห็นอะไรเห็นเสี่ยสมพงษ์เห็นเรือ
อืม
ข้างหน้าก็มีรอกสมอใช่ไหมครับรางสมอ
ค่ะ
แต่ท่านผู้ชมอาจจะลืมสังเกตวงภาพถัดไป นั่น
อืม
อะไร ซูมใกล้ๆหน่อยไหมครับ ไปที่นี่แหละครับ อะไรครับ
อืม
เชือกเงาน้ำปลาไหลหรืองูหาคำตอบในการส่งท้ายสงกรานต์
ค่ะ
เตรียมพร้อมสำหรับการทำงานวันพรุ่งนี้ครับ